กราบสวัสดีค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พี่ๆพบกับดวงใจพระเครื่องค่ะพี่ๆนะ วันนี้พี่ๆพบกับดวงใจพระเครื่องนะคะ ใน อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดค่ะพี่ๆเนาะวันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องใน อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดค่ะพี่ๆวันนี้มีพระมาแบ่งปันพี่ๆนะคะพี่ๆนะ หลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆเนาะหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวนะคะ พระช่องน้องนะคะพี่ๆเป็นพระเหมาพระบ้าน เป็นพระเช่าเหมารวมค่ะพี่ๆนะ เป็นพระเหมาพระบ้าน เป็นพระเช่าเหมารวมนะคะ ชอบถูกใจยังไงสนใจยังไงค่ะพี่ๆติดต่อเข้ามาค่ะทักเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆเนาะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ปล่อยให้ในราคารายการละสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆปล่อยให้ในราคารายการละสี่ร้อยบาทค่ะ สามรายการ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ๆนะสามรายการ หนึ่งพัน บาทค่ะ ช่องทางการติดต่อค่ะพี่ๆ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด ค่ะพี่ๆนะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด ค่ะ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้ค่ะพี่ๆนะ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้ค่ะ ชอบสนใจยังไงคะพี่ๆติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้ค่ะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยค่ะพี่ๆเนาะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆเนาะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ช่องน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะพี่ๆนะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ถ้าเป็นปลายทางจะมีค่าจัดส่งเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ๆนะ ถ้าเป็นปลายทางจะมีค่าจัดส่งเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ๆ พี่ๆท่านไหนพร้อมโอนสะดวกโอนน้องยินดีจะส่งให้ฟรีค่ะพี่ๆนะ พี่ๆท่านไหนพร้อมโอนสะดวกโอนน้องยินดีจะส่งให้ฟรีค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด ค่ะ โทรเข้ามาติดต่อเข้ามาได้ค่ะ เริ่มที่รายการแรกเลยค่ะพี่ๆอ๋อเดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟสักครู่ค่ะ รายการแรกเป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆนะ รายการแรกเป็นพระสมเด็จค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ พระสมเด็จค่ะพี่ๆรายการแรกค่ะพี่ๆนะ ต่อไปรายการถัดไปค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆนะรายการที่สองค่ะเป็นพระสมเด็จค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ต่อไปรายการถัดไปค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นหลวงพ่อแดงค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อแดงค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ เลี่ยมกรอบกันน้ำอย่างดีค่ะพี่ๆนะเลี่ยมกรอบกันน้ำอย่างดีค่ะด้านข้างค่ะ ต่อไปรายการถัดไปค่ะพี่ๆรายการที่สี่ค่ะ หลวงพ่อเดิมค่ะพี่ๆนะพระครูนิวาสหลวงพ่อเดิมค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ วัดหนองโพค่ะพี่ๆนะรายการนี้วัดหนองโพค่ะพี่ๆหลวงพ่อเดิมค่ะ สองสี่แปดสองค่ะพี่ๆพศสองสี่แปดสองค่ะ พระครูนิวาสหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ๆ ธรรมขันธ์ค่ะพี่ๆนะ ต่อไปรายการถัดไปค่ะพี่ๆเป็นพระพุทธชินราชค่ะพี่ๆนะรายการนี้เป็นพระพุทธชินราชค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ชอบยังไงสนใจยังไงค่ะพี่ๆติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆนะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆฐานค่ะ ฐานค่ะพี่ๆ ต่อไปรายการที่หกค่ะพี่ๆนะรายการที่หกค่ะเป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆเนาะรายการนี้เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้ค่ะพี่ๆนะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้นะคะ ด้านหน้าค่ะพี่ๆ ด้านข้างค่ะด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปรายการถัดไปค่ะพี่ๆรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดยังคงอยู่ที่พระสมเด็จค่ะพี่ๆนะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปรายการที่แปดค่ะพี่พี่นะรายการที่แปดค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยเดิมเก่าเดิมเลยค่ะพี่พี่นะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบถูกใจยังไงสนใจยังไงค่ะพี่พี่ติดต่อเข้ามาทักเข้ามาหาน้องได้เลยค่ะพี่พี่นะ ต่อไปรายการถัดไปค่ะพี่พี่ด้านหน้าค่ะ รายการที่เก้าค่ะพี่พี่นะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ รายการที่เก้าค่ะพี่ๆต่อไปรายการที่สิบเลยค่ะพี่ๆนะรายการที่สิบเลยค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะพี่ๆด้านหลังค่ะ ต่อไปรายการถัดไปเลยค่ะพี่ๆนะรายการถัดไปเลยนะคะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปรายการถัดไปค่ะพี่ๆรายการที่สิบสองค่ะ พระสมเด็จค่ะพี่ๆนะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะ ต่อไปรายการถัดไปค่ะพี่ๆรายการที่สิบสามค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ พระสมเด็จรายการสุดท้ายค่ะพี่ๆนะ รายการนี้เป็นพระสมเด็จรายการสุดท้ายค่ะ รายการถัดไปรายการที่สิบสี่ค่ะพี่ๆเป็นหลวงพ่อทวดค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อทวดค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ หลวงพ่อทวดค่ะพี่ๆรายการที่สิบสี่ต่อไปรายการถัดไปค่ะ รายการที่สิบห้าค่ะพี่ๆหลวงพ่อทวดรายการที่สิบห้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกค่ะพี่ๆพระนางพญาค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆนะ เป็นพระกำแพงซุ้มกอค่ะพี่ๆเนาะ เป็นพระกำแพงซุ้มกอค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ พระกำแพงซุ้มกอค่ะพี่ๆนะพระกำแพงซุ้มกอค่ะ ต่อไปรายการถัดไปค่ะพี่ๆหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อเงินค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆฐานค่ะ ต่อไปรายการถัดไปค่ะพี่ๆนะรายการที่สิบเก้าค่ะด้านหน้าค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ฐานค่ะพี่ๆสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะต่อไปรายการที่ยี่สิบเลยค่ะพี่ๆนะรายการนี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆเนาะเป็นพระปิดตาค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆพระปิดตาค่ะพี่ๆนะรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ พระปิดตาค่ะพี่ๆนะรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะต่อไปค่ะพี่ๆรายการที่ยี่สิบสองค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะพระปิดตาค่ะพี่ๆนะฐานค่ะ ต่อไปรายการถัดไปค่ะพี่พี่ รายการที่ยี่สิบสามค่ะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะพี่พี่นะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ฉลอง พระชันษาครบหนึ่งร้อยปีค่ะพี่พี่นะฉลองพระชันษาครบหนึ่งร้อยปีค่ะพี่พี่ แปดตุลาคมค่ะพี่พี่นะด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะต่อไปรายการถัดไปเลยค่ะพี่พี่เนาะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่พี่รายการที่ยี่สิบสี่เป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ รุ่นพิเศษค่ะพี่พี่นะรุ่นพิเศษค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ หลวงพ่อสุดค่ะพี่พี่นะวัดกาหลงรุ่นพิเศษค่ะต่อไปรายการถัดไปเลยค่ะพี่พี่เนาะ หลวงพ่อฟุ้งค่ะพี่พี่รายการนี้เป็นหลวงพ่อฟุ้งเจริญพรค่ะด้านบนเขียนเจริญพรค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่พี่นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกค่ะพี่พี่ หลวงพ่อคูณค่ะพี่พี่นะหลวงพ่อคูณอำเภอด่านขุนทดค่ะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะพี่พี่เนาะจังหวัดนครราชสีมาค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะพี่พี่ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อคูณค่ะ ต่อไปรายการถัดไปเลยค่ะพี่ๆนะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ โอภาสค่ะพี่ๆนะ รายการนี้เป็นด้านหน้าเขียนเหรียญเหรียญโอภาสค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ สองสี่เก้าเจ็ดค่ะพี่ๆนะ เหรียญพศสองสี่เก้าเจ็ดค่ะ ต่อไปรายการถัดไปเลยค่ะพี่ๆเนาะ หลวงพ่อแช่มวัดฉลองค่ะพี่ๆหลวงพ่อแช่มวัดฉลองค่ะ สองสี่แปดหกค่ะพี่ๆนะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อแช่มวัดฉลองค่ะพี่ๆ ต่อไปรายการถัดไปค่ะพี่ๆนะ เต่าหลวงปู่หลิวค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นหลวงปู่หลิวค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ หลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองค่ะ ค่ะพี่ๆนะสำหรับวันนี้นะคะ น้องก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ หลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆเนาะหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวนะคะ พระช่องน้องค่ะพี่ๆเป็นพระเหมาพระบานเป็นพระเช่าเหมารวมค่ะพี่ๆนะ ชอบถูกใจยังไงสนใจยังไงค่ะพี่ๆติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆเนาะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ปล่อยให้ในราคาสี่ร้อยบาทค่ะพี่ๆปล่อยให้ในราคาสี่ร้อยบาทสามรายการ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ๆนะ สามรายการ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ๆช่องทางการติดต่อ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด ค่ะ วันนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะพี่ๆนะถ้าหากน้องพูดผิดพลาดไปประการใดต้องกราบขออภัยด้วยค่ะพี่ๆเนาะวันนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะกราบสวัสดีค่ะ